สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมพารวยครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะครับ ที่กำลังติดตามรับชมครับผมผลงานของบ่าวแหลมครับต้องขอกราบประทานอภัยนะครับเนาะครับ หลุดครับพี่น้องครับงวดเมื่อคืนนะครับเนาะครับแต่ว่าครับผมครับมีแต่ว่าเด้พี่น้องครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นแฟนครับบ่าวแหลมจริงๆตัวจริงตัวยงนะครับเนาะถึกแน่นอนครับผมเพราะว่าเลขที่บ่าวแหลมให้พี่น้องกันเอาไว้ทุกๆงวดจะมีสอง สาม จะเอาอยู่ตรงนี้มาจับให้เพียงสามคู่สอง สาม สาม เก้า เก้า สี่ครับผมครับเข้าที่สอง สาม สอง สาม เลขออกสาม สองนะครับเนาะครับล่างครับผมครับ สำหรับบ่าวแหลมกะครับหลุดเนาะพี่น้องครับ หลุด เขาอยู่ที่คู่หน้าเหมือนเดิมครับผมครับ ก็อยากฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ไอ ดี ไลน์ ครับ จำเป็นครับพี่น้อง ไอ ดี ไลน์ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดต้องการเนาะครับเนาะครับ เลขตัวเดียวคู่เดียวเน้นๆเนาะครับเนาะครับแล้วก็พร้อมกับ เลข สามตัวครับผมเลขสามตัวเนาะครับเนาะครับให้สองหางครับพี่น้องครับ แอดไลน์เข้ามาครับผมครับแอดไลน์เข้ามาถามว่า น่าสนใจตรงไหนนะครับเนาะครับเลขจะบ่คือกันนะพี่น้องครับเลขที่ฟันลงกลุ่มนะครับเนาะครับเมื่อคืนนี่ครับผมครับสามสองครับผม เมื่อคืนสามสองครับ งวดที่ออกสองสองแปดกะได้ สองแปดครับพี่น้องครับได้สองแปดนะครับเนาะครับงวดออกหนึ่ง หนึ่งสองหกครับผมได้สองหกครับผมครับเป็นเลขแค่คู่เดียวครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเนาะครับงวดนี้ครับ ต้องขอความกรุณานะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แอดไลน์เข้ามาครับผมนี่คือ ไอ ดี ไลน์ของบ่าวแหลมครับผมครับ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องถ้าบ่เข้าพี่น้องก็สามารถออกได้ครับผมเพราะว่าอยู่ในกลุ่มไลน์บ่าวแหลมครับผมเข้าฟรีครับพี่น้องครับเข้ามาเอาเลขซื่อๆเอาแล้วงวดนี้วันศุกร์บ่ถึกเนาะครับเนาะพี่น้อง ออกจากกลุ่มได้เลยครับผมบ่าวแหลมบ่ได้ว่าเนาะครับเนาะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องต้องการเลขคู่เดียวเน้นๆครับผมแอดไลน์เข้ามาครับผมครับ เขาติดกันมานี่ได้หลายงวดแล้วพี่น้องครับเลขเพียงคู่เดียวครับผมงวดนี้ก็ มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วครับ อาจจะมีหลายท่านว่าเป็นหยังคือลงจุดอื่นนะครับเนาะต้องขอความกรุณาอธิบายให้ฟังนะครับเนาะครับ บ่าวแหลมครับผมต้องมีคลิปลงใน YouTube ครับให้พี่ให้น้องเบิ่งครับแนวทางบ่มีไผรู้ครับผมว่าแนวทางเลขจะมาตัวใดเนาะครับเนาะครับแต่ว่าตัวที่ฟันลงกลุ่มสูตรมันยังเดินดีครับผมครับสูตรหลักบ่าวแหลมกับบ่ได้ขี้เลเนาะครับเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับสองสามครับผมเลขออกสามสองนะครับเนาะครับยังเข่าอยู่พี่น้องถึงจะหลุดกับบ่ได้น่าเกลียดครับผมครับอ่ะเลขวิ่งหลุดครับผมเพราะว่าสายวิ่งสายหลุดบ่าวแหลมจะหลายเนาะครับเนาะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยเมื่อคืนพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเจ็บตัวแน่นอนเพราะว่าเลขสี่ชนกันเนาะครับเนาะคิดว่าจะมาเนาะครับเนาะสี่บ่มาเลยพี่น้องครับหารสองไปจังสั่นเว้ยครับอ่ะมาตามกันต่อครับพี่น้องอันเห็นเลขแล้วอย่าจมให้กันเด้อพี่น้องบ่าวแหลมกับเงิดคือกันล่ะเป็นหยังอันคำนวณเลขอันคือจังไปตรงกับเลขที่ออกแล้วจังซี่นะครับครับกับนี่แหละเฮ็ดหวยมาครับก็เป็นจังซี่มาตลอดเด้อพี่น้องเตี้ยกับเขาครับผมก็มีเขามีหลุดให้เห็นคือเก่านะครับเนาะอ่ะฝากเอาไว้ครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามให้กับทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยฝากพี่น้องกดติดตามให้บ่าวแหลมกันนำเด้อพี่น้องครับกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนที่ติดตามที่รับชมครับผมผลงานของบ่าวแหลมครับผมครับทุกๆคลิปครับผมทุกๆกำลังแรงใจถ้าบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี เขามาซอยสนับสนุนเขามาซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เนาะครับเนาะครับเข้ามาครับผมครับกะบ่มียอดวิวคือกันครับพี่น้องครับต้องกราบขอบพระคุณเนาะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามาครับยอมเสียสละเวลาระยะไอเวลาเนาะครับเนาะครับยอมเสียเวลาในการพิมพ์ข้อความครับผมบ่าวแหลมต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอให้พี่น้องครับสุขภาพแข็งแรงโชคหมานร่ำรวยเนาะครับเนาะครับกะพิมพ์เข้ามาครับพี่น้องครับสนใจเนาะครับเนาะครับเลขคู่เดียวครับผมครับถ้าเยอะคลิปนี้เนาะครับเนาะขึ้นฮอตหมื่นครับผมบ่าวแหลมอาจจะลงให้เพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี ที่บ่สามารถแอดไลน์เข้ามาได้คือบ่มีไลน์แต่เบิ่งทางช่อง YouTube ได้ฝากครับผมพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะครับผู้ที่ติดตามอยู่ครับผมครับพิมพ์เข้ามาครับผมครับอยากได้เลขคู่เดียวครับผมคู่เดียวเน้นๆจะเป็นตัวใดเนาะครับเนาะครับฝากพิมพ์เข้ามาถ้าเยอะยอดวิวครับหลายขึ้นฮอตหมื่นครับพี่น้องครับบ่าวแหลมจะลงให้ทันทีถึงตอนใดลงตอนนั้นครับพี่น้องแต่ถ้าพอถึงต้องขออนุญาตเนาะครับเนาะสงวนสิทธิ์เอาไว้ให้เฉพาะพี่น้อง เอฟ ซี ในกลุ่มครับผมอ่ะไปเบิ่งกันต่อเลยพี่น้องครับตามต่อนะครับเนาะกับหวยลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยครับผมในงวดที่จะถึงครับพี่น้องวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดโซซาร่าลืมใส่หางเหมือนกันพี่น้อง <laughs> วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดหลายท่านเริ่มสงสัยว่าเลขบ่าวแหลมจะเข้าอีหลีบ่เลขคู่เดียวครับเขามารับเอาครับพี่น้องครับเขามารับเอาพวกเขาสามารถออกได้ครับผม <coughs> ขอประทานอภัยได้พี่น้องครับจิบจักหน่อยกันนะน้ำ อ่ะไปต่อครับพี่น้องครับสำหรับชุดวินครับผมครับก็บ่อยากให้พลาดดอกครับผมชุดวินเพราะว่าเลขยังเก่งอยู่ครับผม สี่สามสามสอง วันนี้ก็งามเด้อพี่น้องครับสี่สามสามสองวันนี้ก็งามครับบ่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ อ่ะพี่น้องพ่อมองออกละตัวเด่นบ่าวแหลมงวดนี้ตัวใดเนาะครับเนาะ ครับงวดว่างหันก็บ่มาเด้ครับเป็นหยังคือมางวดนี้ซะเด้เอ้าขอประทานอภัย ครับ อันวับพ่อวับแวมๆเนาะพี่น้องครับ เบิ่งเอาโลดครับงวดนี้มาตัวใด เป็นจั่งใดพี่น้องครับ เอ้ย คำว่าแนวทางเนาะครับเนาะครับ เป็นหยังต้องมาแบบคำนวณงวดว่างหันคือบ่มาครับ <laughs> ครับวันนี้มาแบบ พี่น้องกะเบิ่งเอาไว้ สามสามสอง ครับ แปดแปดสองครับอันนี้คือแปลงเนาะพี่น้องเนาะครับนิสัยบ่าวแหลมตัวเลขสามนี่กับแปดนี่ครับยังย้อนแย้งกันอยู่ด้วยพี่น้องครับดังนั้นเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแหลมที่กำลังติดตาม รับชมผลงาน ของบ่าวแหลมอยู่ทั้งบ้านครับอย่าลืมกันพี่น้องครับแปดสองครับผมสามสองอย่าว่าแปดสองเพิ่นมาแล้วมาอีกได้คือเก่าครับผมพี่น้องสังเกตเลขคู่น่ะเอาพอท่านเขียน ครับขอประทานอภัยอันนี้ก็สองสามสามสองครับเนาะงวดที่ผ่านมา อ่ะมาเบิ่งครับผมชุดจับคู่กันเลยพี่น้องครับ อันนี้คือตัวกันเด้อพี่น้องครับตัวกันนะครับเนาะ ครับตัวกันครับผม พี่น้อง ผู้ที่อยู่น้ำโดนๆก็จะรู้แล้วว่ามีตัวใดแน่ครับสามสาม สามสี่ สามห้าครับผม เป็นยังไงกันบ้างพี่น้องครับมีตัวมักนำบ่ครับผมมีตัวใดมักนำบ่เนาะครับเนาะครับนี่คือครับ ตัวกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับครับผมเลขสามตัวครับพี่น้อง ครับ สามตัว สี่สามสาม สี่สามสอง สามสามสอง อ่ะระมัดระวังเด้อพี่น้องสามสามสองอย่าลืมครับผมกัน สอง สองสามนำเด้อพี่น้องครับ ขออนุญาตพิมพ์ไว้ให้นำเลย ให้แต่พี่น้องบอกกันให้บ่าวแหลม ตัวที่เหมือนกันเนาะครับเนาะ <coughs> ครับ ตัวเลขบางครั้งมาคล้ายๆกันครับพี่น้องครับพี่น้องบางครั้งเฮาก็กันไว้แน่เนาะครับเนาะครับเพื่อบ่ให้เกิดความผิดพลาดถ้าเกิดมาเฮาก็บ่เสียหายครับผมครับถ้าเกิดมาเนาะครับเนาะครับ มักชอบครับผมก็ตามเนาะครับเนาะบ่มักบ่ชอบพี่น้อง เอฟ ซี สามารถเลื่อนผ่านได้เอาครับผมครับนำมาฝากมาตอนพี่น้องครับอย่าลืมครับผมครับแคปหน้าจอกันไว้ครับผมกับหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ของงวดประจำวันศุกร์ครับพี่น้องวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด ครับอันย้ำดูๆว่ามันหยังนี่พี่น้องครับบ่อยากให้พลาดวันที่เนาะครับเนาะครับ ยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องครับผมครับบ่อยากให้พลาดครับ ถ้ามา ยี่สิบเจ็ด พี่น้องกะให้ได้เฮกันเนาะครับเนาะครับ อ่ะฝากกันเอาไว้ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแหลมทุกคู่ทุกคนครับผมโชคหมาน สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆกันครับผมอย่าเจ็บอย่าจนกันเนาะครับเนาะครับขอให้พี่น้องครับผมสมหวังครับผมครับเดินทางไปเฮ็ดงานกะขอให้ตลอดปลอดภัยเหตุกิจการงานอยู่บ้านกายเจริญรุ่งเรืองครับผมครับบ่าวแหลมพารวยขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม